รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนกันเช่นเคยนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะเราได้ติดตามกรมชลประทาน ซึ่งได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรที่จังหวัดเพชรบุรี โดยได้พาสื่อมวลชนหลายสำนักลงพื้นที่ไปติดตาม โครงการจัดทำแบบจำลองคณิตศาสตร์ นิเวศวิทยาทางทะเลและผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างสำหรับบรรยากาศของกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มต้นเรามาฟังการสรุปผลการศึกษาของโครงการที่ห้องประชุม โครงการชลประทานจังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายสมเกียรติแจ่มจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเพชรบุรี ได้ให้เกียรติเล่าถึงผลการศึกษาโครงการนี้ให้สื่อมวลชนได้รับทราบ ก่อนจะลงพื้นที่ไปยังบริเวณคลองระบายน้ำ D1 และ D9 ซึ่งนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์ท่านรองอธิบดีกรมชลประทาน ได้พาสื่อมวลชนไปดูพื้นที่จริง ที่จะมีการปรับปรุงคลองระบายน้ำพร้อมได้อธิบายรายละเอียดให้กับสื่อมวลชนได้ฟังในแต่ละจุดนะคะ สำหรับจังหวัดเพชรบุรีจะประสบเหตุอุทกภัยเป็นประจำทุกปี ส่งผลให้ประชาชนเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก โดยกรมชลประทานได้ดำเนินโครงการจัดทำแบบจำลองคณิตศาสตร์ นิเวศวิทยาทางทะเล และผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ไขและบรรเทาอุทกภัยพื้นที่น้ำท่วมลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีตอนล่าง ในเขตอำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด อำเภอชะอำ อำเภอเมืองเพชรบุรี อำเภอเขาย้อย และอำเภอบ้านแหลม โดยมีแผนการระบายน้ำออกสู่ทะเลเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ได้แก่การระบายน้ำแม่น้ำเพชรบุรี ออกสู่ทะเลตามธรรมชาติ การพัฒนาปรับปรุงคลองระบายน้ำในพื้นที่ D1 D9 และ D18 โดยการออกแบบไปตามคลองธรรมชาติเดิม ซึ่งในครั้งนี้สื่อมวลชนได้ลงพื้นที่เป็นใน 2 จุด ในพื้นที่การปรับปรุงคลองระบายน้ำ D1 และในส่วนของการปรับปรุงคลองระบายน้ำ D9 จะสามารถระบายน้ำได้จำนวน 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งในจุดนี้นะคะมีการก่อสร้างและใช้งานแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามการเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลเพื่อป้องกันบรรเทาปัญหาอุทกภัย อาจจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมชายฝั่ง ระบบนิเวศ และการไหลวนของกระแสน้ำ กรมชลประทานจึงได้ว่าจ้างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ดำเนินการศึกษาแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ นิเวศวิทยาทางทะเล และผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อให้การดำเนินโครงการระบายน้ำในพื้นที่ชลประทานออกสู่ทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ หรือส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด และจะต้องเป็นที่ยอมรับของชุมชนในพื้นที่ โดยผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามการเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเล เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยดังกล่าว อาจจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมชายฝั่ง ระบบนิเวศ และการไหลวนของกระแสน้ำ กรมชลประทานจึงได้ว่าจ้างที่ปรึกษา เพื่อจัดทำรายงานโครงการศึกษาจัดทำแบบจำลองคณิตศาสตร์ นิเวศวิทยาทางทะเลและผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ดำเนินโครงการในพื้นที่ชลประทานออกสู่ทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ที่เรามาที่จังหวัดเพชรบุรีมาเพื่อเราช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องอุทกภัยของพี่น้องชาวเพชร ถือว่าทุกอำเภอนะครับ สรุปว่าที่เรามาดำเนินการเนี่ยเราต้องมองในการแก้ปัญหา ระยะยาวนะครับ เราก็จะใช้ หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเราจะการจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำของเรานะครับ เรามีอ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน ห้วยผาก แล้วก็แม่ประจันอันเนื่องมาจากพระดำริเนี่ย3อ่างเนี่ย จะเป็นน้ำต้นทุนที่จะ ช่วยบรรเทาเรื่องของ อุทกภัยได้ด้วย แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งไว้ได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูเรื่องศักยภาพก่อนนะครับ ว่าประสิทธิภาพที่เราจะระบายน้ำได้เนี่ย เนื่องจากแม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำหลักที่จะต้องผ่าน มาจากข้างบนบนเขาเรา แล้วก็ทะลุออกไปทางทะเล ก็ผ่านใจกลางเมืองเพชรแล้วก็ผ่านหลายอำเภอนะครับ เช่นอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาด แล้วก็อำเภอบ้านแหลมเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เส้นทางของแม่น้ำเพชรเนี่ย เนื่องจากว่าอาจจะมีชุมชนมีพี่น้องประชาชนอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ วันนี้การพัฒนาการแก้ปัญหาโดยการขุดลอกหรือขยายคลองแม่น้ำเพชรเนี่ย อาจจะทำได้ไม่เต็มศักยภาพนะครับ ก็สรุปว่าเรามีการขุดลอกตัวแม่น้ำเพชรด้วยเป็นบางส่วน แต่เราทำได้เต็มที่ก็สามารถระบายน้ำได้ประมาณ 150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือใช้คลองระบายน้ำที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นคลองระบายน้ำที่อาจจะ แคบ ไม่ลึก นะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับ เราก็มาดูที่คลองหลัก3เส้นนะครับคลองระบายน้ำ D18 D9 แล้วก็ D1 นะครับ3คลองนี้จะสามารถพัฒนาได้ก็คือ ในหลักคิดก็คือจะขยาย คลองให้กว้างขึ้น แล้วก็ลึกให้มากขึ้น คราวนี้3เส้นนี้ ก็มีตัวเลขที่มีทางผลจำลองทางคณิตศาสตร์เป็นต้น จากการศึกษามาเป็นบางต้น โดยกรมชลประทานเราเองนะครับ ก็มีตัวเลขพอประมาณที่จะใช้การจัดการได้อยู่ที่บาศก์เมตร100ลูกบาศก์เมตร แล้วก็ประมาณสัก350ลูกบาศก์เมตร โดย จะทำทั้ง3เส้นนี้ คู่กับแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ750ลูกบาศก์เมตรหรือ800ลูกบาศก์เมตรนะครับ โดยส่วนหนึ่งเนี่ยจะ ถ้าน้ำมาผ่านเขื่อนเพชรอยู่ประมาณนี้700หรือ800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะจัดการทั้ง3เส้น เรามาดูในส่วนของ D9 นะครับ D9 เนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เสด็จพระดำเนินมา ทอดพระเนตรนะครับตรงจุด D9 โดยตรงเลยนะครับ เพราะจุด D9 จะมีถนนที่ลดระดับลงเพื่อให้น้ำเนี่ยผ่านได้ด้วยแต่น้ำเค็มเข้าจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าพระองค์ท่าน ได้ให้แนวทางพระดำริไว้เป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับท่านี้ ก็คือคลอง D9 เนี่ย วันนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนนะครับให้ดำเนินการพัฒนาตั้งแต่ต้นคลองมา แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะมาเข้าสู่ออกทะเล นะครับที่หนองขนานอยู่ตรงเนี้ย ก็เราก็เห็นถึงผลกระทบ นะครับกับพี่น้องชาวประมงนะครับจะมีท่าเรือมีเรือจอดอยู่นะครับ ทั้งพี่น้อง ท่านผู้นำท่านนายกท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำชุมชนก็ให้ข้อมูลว่าอยากให้แก้ปัญหานี้ด้วยนะครับเวลาน้ำที่ระบายออกมา จะหลัก50ลูกบาศก์เมตรหรือ100ลูกบาศก์เมตรเวลามาแล้วเนี่ย เรืออยู่ไม่ได้เรือก็จะพลิกคว่ำนะครับชาวบ้านก็กระทบน้ำก็จะกระชอกเข้าบ้านเข้าสวนเขา เดือดร้อนนะครับเรื่องนี้ ตรงนี้วิธีแก้ปัญหาในส่วนหนึ่งก็รับข้อเสนอมานะครับก็จะปรับปรุงท่าเรือนะครับให้มีความกว้างแล้วก็อยู่อีกเส้นทางหนึ่ง แล้วก็จะ พูดง่ายๆจะขยายเส้นทางน้ำออกทะเลอีกเส้นหนึ่งนะครับให้เป็น2เส้น ซึ่งก็เป็นเส้นที่มีอยู่แล้วแต่เราขยายอีกเส้นหนึ่งให้ มีปริมาณน้ำที่ออกมากขึ้นนะครับและอีกเส้นหนึ่งก็ ทางพี่น้องก็ขอให้การจัดการน้ำก็คือเวลาระบายน้ำก็ให้ปริมาณให้ลดลง เพื่อไม่มีผลกระทบกับท่าเรือเดิมด้วยท่าเรือใหม่ด้วยตรงนี้ แล้วก็ช่วยดำเนินการขุดลอก ทำคันอะไรต่างๆนี้ครับให้น้ำอยู่ในระบบของคลอง ที่ไม่น่าจะเกิน90 หรือ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับตรงนี้ แล้วก็สามารถใช้เป็นถนนดำเนินการ สัญจรได้ด้วยขนส่งผลผลิตขนส่งปลาขนส่งอะไรได้ด้วย แล้วก็อีกบางส่วนเนี่ยนะครับก็ อาจจะต้องตั้งสถานีสูบน้ำนะครับเพื่อช่วยดูแลพี่น้องประชาชน ที่อาจจะโดนน้ำท่วมขังจากน้ำฝนนะครับอาจจะช่วยสูบน้ำออกจากบ้านนะใช้คำง่ายๆนะฮะลงในคลองระบายน้ำดี9นี้แล้วก็ระบายออกไปนะครับ และชลประทานเราก็จะสร้างประตูน้ำอยู่ข้างบนด้วย นะครับเพื่อ ควบคุมน้ำเพราะการจัดการน้ำในอนาคตนี่เราก็จะวางแผนให้เป็นระบบแล้วก็ ไม่ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนให้ลดผลกระทบให้มากที่สุดถามว่าโครงการนี้จะเกิดได้เมื่อไหร่นะครับวันนี้เราทำกระบวนการมีส่วนร่วมควบคู่กับการทำผลทางคณิตศาสตร์นะครับก็คือค่อยๆชี้แจงนะครับก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ข้อมูลที่ได้รับ จาก พี่น้องชลประทานผม ก็ยังต้องคุยกับพี่น้องให้เข้าใจนะครับว่า เขตที่เราจะทำเนี่ย นะครับก้นกว้างสัก30 เมตร เบ็ดเสร็จเนี่ยขอใช้พื้นที่อย่าให้เกินสัก40 เมตรได้ไหมอะไรต่างนะครับ ในแต่ละจุดบางจุดอาจจะน้อยกว่านี้บางจุดอาจจะมากกว่านี้อะไรนะครับ ก็กำลังเจรจาอยู่ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ปี 67 68 อะไรประมาณนั้นนะครับโดยประมาณนะครับที่จะมาดำเนินการนะครับแต่ D9 เนี่ยโชคดีก็เราได้ใช้ประโยชน์จากคลองแล้ว D9 นะครับ ก็อาจจะเหลือแต่ทำให้มันสมบูรณ์เรื่องของคลองที่เป็น U shape ครับก็ รออีกสักนิดหนึ่งนะครับ
และในกิจกรรมครั้งนี้ยังได้มีการประชุมสัมมนา รับฟังความคิดเห็นของประชาชน ประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการจัดทำแบบจำลองคณิตศาสตร์นิเวศวิทยาทางทะเล และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างจังหวัดเพชรบุรี ที่ห้องประชุมพริบพรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายธรรมนูญศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมและนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานได้ร่วมการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการนี้ข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่คลองระบายน้ำ D1 D9 และ D18 และสื่อมวลชนเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้สำหรับการจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อนำเสนอข้อมูลของโครงการที่จะเป็นการแก้ไขและช่วยบรรเทาอุทกภัย พื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งมีแผนเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น และเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน ได้รับฟังข้อมูลที่ได้จากการศึกษา และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ พร้อมตอบคำถามข้อซักถามเพื่อให้เกิดความชัดเจน และคลายประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆของประชาชน ซึ่งหลังจากการประชุมในวันนี้จะนำผลการประชุมและข้อมูลจากการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุม นำไปสู่การพัฒนาโครงการร่วมกันต่อไป
วัตถุประสงค์หลักนี่เราช่วยอุทกภัยนะครับต้องนำเรียนตรงๆเลยนะครับเพราะว่าอุทกภัยเนี่ย เวลามันท่วมเนี่ยมันท่วมเส้นทางหลักสาย4หรือ41ที่เราเรียกลงใต้นี่มันน้ำมันท่วมถนนเส้นใหญ่ ทั้งประเทศนี่ไม่สามารถสัญจรพี่น้องจากเชียงใหม่ จะขนส่งลำไยลงใต้นะฮะลงโกลกไปไม่ได้นะฮะมันปิดถนนถนนขาด นะครับไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะคนเมืองเพชรหรือคนกทมไม่ใช่ นะครับอีสานจะส่งแหนมไปให้พี่น้องชาวจังหวัดตรังอันนี้นะฮะหรือจังหวัดตรังจะส่งหมูย่างตรังขึ้นไปเหนือก็ไปไม่ได้ฮะน้ำมันท่วม นี่คือการแก้ปัญหาถ้าเป็นตัวเลขนี่มีประมาณ 40,000 กว่าครัวเรือนนะครับที่โดนตรงนี้ไม่นับทั้งประเทศนะครับ ตรงนี้คือการบรรเทาอุทกภัยนะครับแก้ปัญหา 100% หรือเปล่านี่ยังอาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าบรรเทาอุทกภัยได้นี่ประโยชน์ที่จะได้รับ ในข้อที่1ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ครัวเรือนนะครับตรงนี้ ในข้อที่2นี่นะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือ เดิมมันมีพื้นที่ของชาวชะอำหรือบริเวณแถบนี้นะครับต่อเนื่องกันเนี่ย ถ้าท่านผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำเขากำลังทำนากุ้ง ทำเบาะทำนาเกลือคือไม่มีน้ำจืดเราจะบอกไม่มีน้ำจืดมีน้ำเค็มเป็นน้ำกร่อยนะครับมีแต่ป่าโกงกาง มีแต่ต้นปาล์มก็คือไม่สามารถทำต้นไม้ทำด้านการเกษตรได้ จะแยกส่วนกับพี่น้องชาวเพชรบุรีที่รับน้ำจากเขื่อนแก่งกระจานเขื่อนเพชรอีกประมาณ 300,000 ไร่เนี่ยได้น้ำจืดตรงนี้ตัวเลขจะขึ้นมาประมาณ10,000 กว่าไร่ นะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ น้ำที่ได้จากคลองระบายน้ำ D18 D9 แล้วก็ D1 เนี่ย3เส้นหลักเนี่ยนะครับได้พื้นที่การเกษตรเพิ่มประมาณ10,000 กว่าไร่ตรงนี้ก็จะช่วยได้ ประการถัดมานะครับก็คือเรื่องของ การรักษาระบบนิเวศนะครับ น้ำเค็มที่จะเข้ามาลุกนะครับ น้ำเสีย ที่เกิดจากการทำประมงส่วนหนึ่งนะครับ หรือน้ำ ที่จะเกิดจากการ น้ำทิ้งอ่ะพูดง่ายๆนะครับตรงนี้เราจะสามารถบรรเทาได้ควบคุมได้เพราะเรามีประตูน้ำที่กั้น ไม่ให้น้ำเค็มลุกเข้ามาได้ก็จะข้างในก็จะเป็นน้ำจืดพอน้ำจืดปั๊บเนี่ย สภาพดินก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็สามารถทำการเกษตรได้ ทำวิถีชีวิตของท่านก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถัดมาเรื่องของการขนส่งจราจรครับ เดิมท่านเห็นเลยนะครับไม่มีถนนแน่นอนเพราะเรายังไม่ได้ทำคันกั้นน้ำเรายังไม่ได้ทำคลอง วันนี้แต่ละเส้นคลองมีค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณความยาวนะครับแต่ละข้างนี่ประมาณสัก25 กิโลเมตร แล้วอีกเส้นก็ประมาณสัก29 กิโลเมตรเนี่ยทั้ง3เส้นเนี่ย ก็จะมีถนน เลียบคันคลองนะครับท่านก็สามารถใช้เป็นการจราจรได้ เหมือนคันคลองชลประทานเหมือนคันถนนทางหลวงชนบทเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ที่อีกส่วนหนึ่งที่จะพอมองเห็นได้ครับ
และนี่ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เมื่อแล้วเสร็จจะสามารถบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยของจังหวัดเพชรบุรีได้กว่า 40,000 ครัวเรือน ลดความเสียหายของพื้นที่เกษตรกรรมได้กว่า 12,000 ไร่ อีกทั้งช่วยรักษาระบบนิเวศบริเวณชายฝั่ง ช่วยผลักดันน้ำเค็มไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ของเกษตรกร นอกจากนี้จะมีการสร้างถนนคันคลองเลียบคลองระบายน้ำทั้ง 3 พื้นที่ ทั้ง D1 D19 และ D18 ความยาว 20-30 กิโลเมตร ช่วยทางด้านการคมนาคม และสร้างประโยชน์ที่ยั่งยืนให้กับชาวเพชรบุรีต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีของกรมชลประทานที่รายการของเรานำมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันอีกหนึ่งโครงการจากกรมพัฒนาที่ดินกันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพงในพื้นที่จังหวัดตรังกันค่ะ โดยในจุดแรกนะคะ เราได้เดินทางไปฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานในการส่งเสริมโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ของสถานีพัฒนาที่ดินตรังในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ โดยมีท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินตรังได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชน จากนั้นเราได้มีโอกาสเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ดินของสถานีพัฒนาที่ดินตรัง ซึ่งเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ดินแห่งแรกในระดับจังหวัด เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับดิน โดยภายในมีการจัดแสดงนิทรรศการ การกำเนิดดิน ดินมีปัญหาดูอย่างไร ดินดีดินเลว ดินที่เหมาะสมกับการปลูกพืชเศรษฐกิจ สิ่งมีชีวิตในดินและหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ซึ่งถ้าหากเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากจะมาเข้าเยี่ยมชมนะคะ สามารถติดต่อมาเยี่ยมชมได้ในวันและเวลาราชการค่ะ และสำหรับกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรครั้งนี้ สื่อมวลชนยังได้ไปเยี่ยมชม กลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตราพยูนของลุงขิดป้าสุข เป็นเกษตรกรต้นแบบที่วันนี้มีการสาธิตการผสมปุ๋ยอินทรีย์ สูตรกรมพัฒนาที่ดิน ให้สื่อมวลชนได้ชมกันด้วย
พัฒนาที่ดินก็เข้ามาดูแล แนะนำเรื่องปุ๋ยเกษตรก็มาดูแลป้าด้วย ป้าก็เลย สนใจเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักของป้าส่วนมาก3 เดือนจะได้ครั้งหนึ่งประมาณ10 ตันนั่นแหละ แต่ว่าจะทำให้เยอะกว่านี้ก็ทำได้แต่ถ้ามีวัสดุ ช่วงนี้มันขัดอยู่ที่วัสดุค่ะ นี่คือปัญหา
ในเมื่อเราเป็นหมอดินแล้วเนี่ยซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินตรังเนี่ย ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เรา และเราก็มีเครือข่ายพี่ๆน้องๆหมอดินอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเรามารวมตัวกัน แล้วก็ผลิต ปุ๋ยอินทรีย์สิ่งที่เราทำมาเนี่ย มันตอบโจทย์กับพี่น้องเกษตรกร ปุ๋ยเคมีแพงไม่เป็นไร ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละ จะเป็นตัวเลือกหนึ่ง ให้กับพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนและอยู่รอดในสภาวะเช่นนี้ครับ
จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมชมแปลงพริกไทยพันปะเหลียนของคุณมนตรีศรียงยศนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน
ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับผม ทดลองใช้กับพริกไทยพันปะเหลียนได้สูตรสำเร็จในการผสมดินนะครับ ก็เราทดลองมา1 ปี ก็คือ ดิน 3 ส่วนกับปุ๋ยอินทรีย์ 1 ส่วนนะครับ ผลิตภัณฑ์ ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาก็เราจะมา บรรจุภัณฑ์โดยใช้ ขวดนะครับ อันนี้เป็นแบบ food grade ครับผมเมล็ดจะคัดเป็นพิเศษ อันนี้จะ เคลมได้เลยว่าเป็นอินทรีย์ครับผม ซึ่ง เราได้วิจัยมาแล้วว่าพอใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มันจะมีค่า เปปเปอรีนโอเมก้าแล้วก็ EPA ครับ เป็นชนิดเดียวของประเทศไทยครับ พริกไทยพันเหรียญที่มีลดลิ่มเลือดในสมองครับ แล้วก็ละลายไขมันแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ
และเยี่ยมชมไร่สมประสงค์ ชมฟาร์มผักของคุณสมประสงค์หยงสตา เป็นเกษตรกรอีกหนึ่งท่านที่ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ตราประยูนนะครับที่ไปที่มาเกิดจากการรวมกลุ่มนะครับเกิดจากการรวมกลุ่มของหมอดินอาสานะครับแล้วก็ เครือข่ายของหมอดินอาสานะครับในการผลิตปุ๋ยคือเขาผลิตปุ๋ยกันอยู่แล้วนะครับแต่ ช่วงหลังมีตลาดที่มีความต้องการเยอะๆนะครับก็เลยต้องมีการรวมกลุ่มผลิตขึ้นมาเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ในเมื่อเพิ่มกำลังการผลิตก็ต้องมีเอกลักษณ์ต้องมีสัญลักษณ์นะครับก็ใช้คำว่ากลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนนะครับของจังหวัดตรังนะครับรวมตัวกันประมาณสัก11 กลุ่มนะครับแล้วก็ใช้ตราประยุนขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยในการควบคุมตรวจสอบคุณภาพนะครับ ซึ่งการควบคุมอย่างไรบ้างก็มีการสุ่ม มีการเก็บตัวอย่างในแต่ละล็อตนะครับเพื่อส่งห้องวิเคราะห์ดินนะครับ ซึ่งมีข่ายวิเคราะห์ดินของเขต 12 อยู่นะครับ ในแต่ละล็อตเราก็ส่งไปเพื่อให้เขาวิเคราะห์ผลออกมานะครับซึ่ง โดย พอผลวิเคราะห์ออกมาซึ่งสามารถออกไปจำหน่ายให้กับคยท.หรือว่าผู้สนใจทั่วไปได้ครับ
ตลอดจนมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ซื้อขายปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสุดกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง ระหว่างวิสาหกิจชุมชนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงจังหวัดตรัง และการยางแห่งประเทศไทย ณ วิสาหกิจชุมชนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงอำเภอปะเหลียน โดยในวันนี้นายศรีศักดิ์ธานีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 12 กรมพัฒนาที่ดิน ได้เป็นประธานในพิธีครั้งนี้ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันแล้ว ได้มีการมอบปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมการสงเคราะห์สวนยางพาราด้วย จากนั้นนายศรีศักดิ์ธานีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 12 กรมพัฒนาที่ดิน ได้นำคณะสื่อมวลชน เยี่ยมชมผลดำเนินงานโครงการ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง ในพื้นที่จังหวัดตรัง และชมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ปุ๋ยอินทรีย์ตาพยูนค่ะ ซึ่งจากสถานการณ์ปัญหาปุ๋ยเคมีราคาแพง กรมพัฒนาที่ดิน โดยกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน จึงได้ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาการนำจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินนำมาใช้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ ทั้งปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ สารป้องกันแมลงและกำจัดโรค และสารบำบัดน้ำเสีย ซึ่งสามารถนำไปทดแทนปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดโรคและแมลงได้
ปีนี้นะครับสมาชิกผมนี่ส่งมอบได้ประมาณ 2,000 ตัน นะครึ่งหนึ่งของการใช้ของการยางแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดตรังนะครับประมาณ 4,000 ตันนะครับในส่วนของจังหวัดตรังจังหวัดเดียวนะถ้าโครงการนี้ จริงๆแล้วก็นำร่องเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับที่การยาง ให้โอกาส นะครับคุมปิดปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นถิ่นนะครับ ซึ่งภายใต้การส่งเสริมของ พัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับส่วนใหญ่แล้วสมาชิกกลุ่มผม14 กลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหมอดินนะครับผ่านการอบรม จากศูนย์พัฒนาจากพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับ ก็เป็นปุ๋ยคุณภาพที่เราผลิตนะครับเป็นคุณภาพสูงและบางกลุ่มก็ผลิตปุ๋ยคุณภาพธรรมดา ความต่างระหว่างปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงกับธรรมดานี่ยังไงก็เราสามารถนะครับผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพให้กับเกษตรกร นะครับทั่วไปนะครับไม่ว่าสวนยางพาราปาล์มน้ำมันพืชผักแล้วก็ไม้ผลแล้วก็ส่งมอบให้กับการยางแห่งประเทศไทย
กรมพัฒนาที่ดินจึงมีนโยบายในการส่งเสริมเกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ลดการใช้ปุ๋ยเคมีราคาแพง เพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในด้านการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร โดยที่ผ่านมาได้ถ่ายทอดความรู้และฝึกอบรมหมอดินอาสาและเกษตรกรเครือข่ายภายใต้โครงการ การใช้สารอินทรีย์ทดแทนสารเคมีทางการเกษตร ให้บริการปัจจัยการผลิตด้านผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ต่างๆ ผ่านทางสถานีพัฒนาที่ดิน มีศูนย์ถ่ายทอดความรู้ ซึ่งดำเนินงานโดยหมอดินอาสา รวมทั้งตอบสนองความต้องการของเกษตรกร ในสภาวะที่ปุ๋ยเคมีราคาแพงได้เป็นอย่างดี เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ 2 โครงการจาก 2 กรม ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์กับประชาชนและเกษตรกรมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีก แต่ต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ